ครับอันนี้พี่โพนะครับจะมา เล่นเกมนะครับ SCUM นะครับสายโซโล่นะครับก็คือ เพิ่งลองซื้อเกมมานะครับเดี๋ยวดูว่า จะเล่นยากไหมนะครับ วันนี้พี่โพได้ลองเข้าไปเดินเดิน มาแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าการเล่นนะครับจะเป็นยังไงนะครับในวันนี้นะครับวันที่หนึ่งของการเล่นเกม SCUM นะครับผม ก็คือเกมเอา เอ่อเขาเรียกว่าไงนะเกมเอาชีวิตรอดนะครับใน map map หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า ภารกิจวันนี้นะครับพี่โพจะหาพื้นที่ ในการสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวดูว่าจะทำได้แค่ไหนนะครับ ครับตอนนี้ก็ ผมก็เข้ามาในเกม SCUM แล้วนะครับก็คือ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือทางแอดมินนี่นะครับได้ ได้แจกของในการเริ่มต้นนะครับก็คือ เราจะได้อุปกรณ์ก็คือเป็นพวกอาวุธปืน แล้วก็พวก เอ็ม อาร์ อี พวกน้ำ อ่าฮะแล้วก็พวก รถ เอ ที วี นะครับ หนึ่งคันนะครับในการเริ่มต้นนะครับแล้วก็พวก อุปกรณ์เสื้อผ้านะครับต่างๆที่ใช้ในการ ดำรงชีวิตอยู่ใน map นะครับผมวันนี้ผมออยู่ที่โซนของ อ เป็นโซนของ พี วี อี นะครับด้านล่างตั้งแต่ แซด สี่ นะครับถึง แซด ศูนย์ นะครับ นะฮะ ในโซนสีขาวทั้งหมดเลยนี่จะเป็นโซนของ พี วี อี นะครับไม่สามารถทำ damage กันได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของซอมบี้เนี่ย ยังสามารถทำ damage ให้กับเราได้นะครับส่วนโซนด้านบนนะครับเป็นโซน พี วี พี หมดเลยนะครับผม นะฮะก็คือเจอกันยิงกันได้นะครับแต่โซนนี้เจอกันจะยิงกันแล้วก็จะไม่เกิด damage นะครับผมส่วน วงเขียวๆนะครับก็คือเป็นจุด safe zone นะครับ จุด safe zone นะครับเป็นจุดที่ ขายของนะครับของ สีเขียวๆวงกลมนะครับเป็น จุดขายของของ เอ็น พี ซี นะครับเราสามารถไปซื้ออาวุธซื้ออุปกรณ์แล้วก็ซื้อเครื่องแต่งกายที่นั่นได้นะครับผม นะฮะตอนนี้ ผมอยู่ในโซนของ แซด สาม นะครับ ผมว่าจะหาจุดสร้างบ้าน อ่าโซนโซนนี้แหละครับเดี๋ยวดูเพราะว่ามันก็ใกล้จุดฟาร์มด้วยแต่ว่า อ่าเดี๋ยวดูว่าผมจะหาโซนไหนดีนะครับ ครับตอนนี้ผม อ่าผมอยู่ตรง เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นไปสักหน่อยนึงดีกว่าครับ จะหาจุดสร้างบ้าน อ๋อตรงนี้มีบ้านคนในหนึ่งหลังครับ อ่าผมสร้างตรงนี้เลย ไหนๆแล้วก็ นะฮะ ก่อนอื่นต้อง ระวังในเรื่องของ ซอมบี้นะครับก็คือซอมบี้จะทำ damage เรา ได้พอสมควรนะครับ ผม จะสร้าง ตรงนี้แล้วกันครับ คือสายโซโล่ต้องทำใจนะครับมัน เรามือใหม่ด้วยแต่นี้ บางครั้งเราจะไป หาทีมหาอะไรก็ เรายังไม่แข็งพอนะครับก็ต้องค่อยๆสร้างค่อยๆดำรงชีวิตอยู่ไปก่อนนะครับในเรื่องของ การ เล่นเกม SCUM นะครับในครั้งนี้นะครับ แล้วผมจะ เอาตรงนี้ มาให้สีแล้วก็กล่องทูบอก คือเล่นเกม SCUM นี่นะครับถ้าสมมุติว่าเรา มีเพื่อนๆมาเล่นด้วยครับเราจะได้เปรียบในเรื่องของการฟาร์ม การหาอาวุธนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ เรา เราค่อนข้างจะ อยู่ยากนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ได้นะครับถ้าลองว่าเราไม่ซีเรียสมากนะครับ ใส่ไม้ ตัวละครผมเริ่มร้อน ด้วยความที่ใส่ชุดหนามาชุดเต็มนะครับมันก็ไม่เต็มนะมันชุดหนา เดี๋ยวผมต้อง สร้างพื้นไม้ไปก่อนครับแล้วก็ค่อยมา ถอดอุปกรณ์ มาอีกรอบหนึ่ง ในแถบสถานะด้านซ้ายนะครับ ซ้ายล่างนะครับ ก็จะมี รูปหัวใจก็คือเหมือนเลือดแล้วนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ การเหมือนกำลังเรานะครับ เรากำลังเราเหลือเท่าไหร่แล้วก็ ส่วนของอันที่สามก็คือเป็นรูป หิวนะครับ เหมือนกับรูปกระเพาะเราแล้วแหละครับ สำหรับคนไม่รู้นะครับ บางคนก็ไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นเกมแบบไหนนะครับ เกมนี้ค่อนข้างจะกินสเปคเครื่องนะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วก็ record ไปด้วยนะครับ อาจจะ บางครั้งภาพอาจจะไม่ไม่ชัดไม่อะไรนะครับ ผมต้องขออภัยตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมสร้างนี้แล้วผมขออนุญาตถอดอาวุธลงก่อนนะครับ เพราะว่าตัวละครผม ร้อนนะครับ ถอดกางเกงเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมทำต่อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาลองเล่นด้วยกันนะครับ ก็คือเกมนี้เป็นเกมของ พี ซี นะครับ ไม่ใช่เป็นเกมของมือถือนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับ Discord ไว้ด้านล่างนะครับ เผื่อใครอยากสนใจมาเล่นด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกครับคือ เกมนี้ค่อนข้างจะกินสเปคเครื่องพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า จะกินซะจนแบบ ไม่สามารถเล่นได้นะครับ เครื่องผมก็ไม่ค่อยแรงครับ ก็ยังพอเล่นได้ครับ ก็ ปรับภาพไปที่โลต่ำสุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็พอเล่นได้ครับ พอจะ ปะทะได้ เพราะว่าเกมนี้ผมเคยเล่นมาบ้างแล้วบางส่วนนะครับ แต่ว่า ก็ห่างหายไปนานครับ ด้วยความที่ มันมันเล่นคนเดียวนะครับ บางครั้งมันก็ไม่มีอะไรไปทำครับ แต่วันนี้ผมก็เลยมา record ให้ทุกคนได้ลอง ลองดูครับว่าเออเผื่อใครอยากสนใจมาเล่นด้วยกันนี้นะครับ เซิร์ฟนี่ก็ดีอย่างนะครับ คือแอดมิน ดูแลดีมากครับ แล้วก็ช่วยเหลือในทุกๆด้านนะครับ พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบ ช่วยซะจนเกินดีนะครับผมก็ พอได้อยู่ครับ ก็โอเคอยู่เซิร์ฟนี้ครับ Toolbox ครับเราก็สร้างไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ คนเดียวมันก็ต้องทำใจอย่างนี้นะครับ มัน ไม่มีคนช่วยเราก็ต้อง เนี่ยอยู่ให้ได้ครับ ไม้อีก สิบแผ่น เดี๋ยวพอผมสร้างพื้นเรียบร้อยผมก็จะขึ้น ขึ้นเป็นหลังนะครับ ก็ สักครู่ครับ ก็น่าจะ ท่อนหนึ่งก็น่าจะพื้นเราน่าจะเสร็จแล้วนะครับ คือสร้างแล้วมันต้อง เราก็ต้องหากุญแจมาล็อกด้วยนะครับ หากุญแจอาจจะต้องมีกำแพงด้วยครับ เพราะว่าบางครั้งถึงจะเป็นโซน อ่า พี วี อี ก็จริงครับ แต่ว่าบางครั้งมันก็ มีการ แบบ มาไขบ้านกันอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ผมเรียบร้อยครับสำหรับพื้น ครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้น บ้านเป็นหลังนะครับ เป็น ได้หลังเล็กหรือเปล่า ขึ้นได้ไหม โอ้นะ ผมต้องเคลียร์ของก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ครับเพื่อนๆ น่าจะได้ครับ ก็คือผมต้องดูครับ ก็คือถ้าเป็นสีแดงมันยังมันจะลงไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยสีน้ำเงินก็น่าจะโอเค โอเคครับเพื่อนๆ อ่า ทีนี้ผมก็จะต้องหาของมาใส่ ท่อนไม้แล้วก็เหล็กแล้วก็ toolbox toolbox ผมมีแล้ว toolbox โอเค ครบแล้วครับ อ่า แล้วผมจะต้อง ไป ตัดไม้นะครับ เพราะ ในตัวบ้านเนี่ยใช้ไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพื่อนๆ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ข้าม ไปตอนเสร็จเลยนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ก็ ผมก็ เติมไม้ไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะเต็ม นะครับในการสร้าง บ้านนะครับสร้างที่พักนะครับตอนนี้เหลืออีก สิบแล้วก็ ไม้แผ่นสิบสามแล้วก็เหล็กอีกแปดนะครับ ค่อนข้างจะใช้ไม้เยอะนะครับแล้วก็ส่วนพวก ไอ้ทูบงทูบ็อกพวกกล่องแดงก็คือเราต้องไปหาฟาร์มมานะครับเหล็กเหมือนกันครับเราต้องไปฟาร์มกัน นะเดี๋ยวผมจะจะต้องไปฟาร์มที่เมืองด้านล่างนะครับด้านหน้าฮะมันมีเมืองไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหมครับด้านหน้านู่นนะครับ ข้างหน้าผมนะครับ เป็นเมืองแล้วเราอาจจะไปฟาร์มหาพวก เหล็กหาพวกตะปูครับเพราะว่ามันต้องใช้เยอะนะครับในการ สร้างที่พักแล้วก็ต้องสร้างตู้สร้าง ตู้เก็บอาวุธตู้หลายๆอย่างนะครับกล่องนะฮะไม่งั้น เราจะไม่มีจุดที่เราจะเก็บอาวุธเก็บข้าวของนะครับเพราะว่าทาง ผมนะครับมีแค่ เอ ที วี คันเดียวนะครับก็คือ อ่าเก็บของได้ไม่เยอะนะครับใน เอ ที วี นะครับ อาจจะต้องไปหารถ กระบะสักคันนะครับแล้วดูก่อนว่า ตรงแมปเราเนี่ยมีตรงจุดไหนที่ไปหาได้ง่ายสุดนะครับ สี่อีกสี่นะครับเพื่อนๆ อีกสาม สองแล้วผมหาตัดอีกสักต้นหนึ่งครับ ตอนนี้ตัวละครผมเริ่มหิวแล้วครับหิวทั้ง อาหารหิวทั้งน้ำนะครับก็คือ อาหารกระเพาะอยู่ที่ห้าสิบเก้าป่ะครับ แล้วก็น้ำกระเพาะอ่าน้ำก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบสองครับผมต้องหาอะไรให้ตัวละครผม ทานนะครับอ่าตอนนี้เหลืออีกอันหนึ่งแล้วก็ไม้แผ่น ไม้แผ่นสิบสามแล้วก็เหล็กอีกแปดเหล็กนี่ผม ไม่แน่ใจผมเก็บมาบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปดูในรถ เอ ที วี โอเคตอนนี้ก็เหลือไม้แผ่น นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเล่นคนเดียวมันก็อย่างนี้นะครับมันจะ มันจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าหลายๆคนมันจะช่วยกันเติมของเติมอะไรได้ไวนะครับ สายโซโล่ต้องทำใจครับแบบนี้ ผมต้อง เมื่อก่อนผมไปเล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ เป็นเซิร์ฟของ พี วี อี ทั้งหมดเลยนะครับ พี วี อี ทั้งหมดเลยตอนนี้ผมไปสร้าง สร้างบ้านแล้ว ผมโดน คนอื่นเขามางัดบ้านผมนะครับ แล้วก็มารื้อบ้านผมเฉยครับผมข้าวของผมหายหมดนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟนั้นแอดมินเขาก็ทำการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ ให้เงินผมมาในตัวละครนะครับให้ไปซื้อ ของมาไว้นะครับ ก็ ผมจำเซิร์ฟไม่ได้นะครับแต่ผม จะลองไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นเซิร์ฟแบบคล้ายๆแบบเราถ้าเราแบบอยากไปยิงกับคนอื่นก็เราสามารถออกออกนอก นอกโซนไปได้นะครับ เนี่ยนะฮะ ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ แซด สาม นะครับด้านล่างนะฮะถ้าเราอยากไปยิงกับคนอื่นเราก็ไปในแบบด้านบนได้เลยครับก็คือสามารถ ยิงกับคนอื่นได้นะครับ มาอีกหนึ่งแผ่นนะครับ สำหรับใครอยากมาเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง Discord ด้านล่างนะครับ เผื่อใครอยากลองเข้ามาเดินเล่นเข้ามาวิ่งดูนะครับผมว่า ทางแอดมินก็ดูแลดีอยู่นะครับก็คือเวลามีปัญหาเนี่ย เขาไปทักใน Discord เนี่ยเขาจะมาดูแลได้ไวมากเลยครับ โอเคตอนนี้ผมครบแล้ว เหลือเหล็ก ผมต้องดูในกระเป๋าก่อนนะครับเพื่อนๆ มีไหม เหล็กผมมีแค่สองเองครับ ผมขอจะดื่มน้ำนะครับเพื่อนๆ โอเคแล้วก็ ขออนุญาตทานขนมครับเพื่อเป็นการให้ตัวละครได้ แล้วก็ดื่มน้ำอีกสักรอบนะครับ ผมเห็นม้าครับเพื่อนๆ มามามาครับ คือมันมันมีสัตว์ด้วยนะครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับบางบางครั้ง เอ่อจะมีหมูป่ามี คือมันมีสัตว์นะครับคือ เราต้องระวังเพราะว่าบางครั้งนี่หมาป่าอีกอย่างนึงครับคือเป็นเป็นอะไรที่อันตรายนะครับคือถ้าเจอ เราต้องรีบ ต้องรีบฆ่านะครับเพื่อนๆไม่งั้นเรา อาจจะโดนฆ่าเสียเองนะครับ ผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับเพราะว่าผมเหมือนเราต้องออกไปฟาร์มนะครับ ฝนตกเลยเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะต้องออกจาก จากเกมก่อนนะครับเพราะว่า ไม่งั้นตัวละครผมก็จะเปียกเดี๋ยวนะผมต้องเคลียร์ของก่อน แล้วก็ตอนนี้ หวังว่าคงไม่โดนแก้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม ออกจากเซฟแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวติดอีก ในรถมีเหล็กแล้วก็มีน็อต ขึ้นไม่ได้ผม โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วผม เข้ามาใหม่วันหลังนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ